จะได้ทอนกี่บาทนั่นแหละ รอดูตังทอนนะจ๊ะ ตอนนี้ที่มีติดตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวเพิ่มให้อีก6 เดือน เดี๋ยวตอนนี้เขาพกในกระเป๋าไว้แล้ว5 ปี <laughs> รอดูว่า มันสิได้จ่ายเท่าใดสิได้เงินทอนเท่าใดนะคะ สายน้ำบอกว่าจะเพิ่มให้อีก6 เดือนนะคะ ฟ้าวมาได้ถาเจ้าแล้วตอนนี้นั่น ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเพราะรอคนเดียวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ่าลายเซ็นคนดัง <laughs> รอลายเซ็นคนดัง เคลียร์เร็วๆ เคลียร์แล้วก็รีบเดินทางเร็วๆจ้า นะ ตอนนี้รออยู่คนเดียวเลยจ้า <laughs> รอลายเซ็นพลเมืองดี <laughs> นะ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ห่อไปเป็นล้านๆจะต่อรองทำไม ใช่นะคะไหนบอกว่าเอาเงินไปเป็นกระสอบ แบกเงินไปเป็นกระสอบ เงินกระสอบหนึ่งมันจักล้านแล้วบัดนี้ นะ เอาเงินไปเตรียมเป็นกระสอบที่ไหนได้ ไม่ยอมจ่ายค่ะนะ และอันนี้นะก็คืออะไร คือค่าเสียหายในส่วนแพ่งนะ พี่นิดนอร์เวย์ค่ะ ข่อยบ่เชื่อว่าแค่นั้น แค่ขุดสระอย่างเดียวก็อ่วมแล้วนะ เดี๋ยวมีคนยัดเข้าไปอีกค่ะ เดี๋ยว ก็ว่าอยู่เงินเป็นกระสอบ นะ อันนี้คือค่าความเสียหายในส่วนของแพ่ง ในส่วนที่ผู้เสียหายเข้าประเมินเนาะ ประเมินแล้วก็เรียกไปนะคะ แต่มันสิมีในเรื่องของความอาญา ความอาญานะคะ มันก็จะมีในเรื่องของค่าปรับศาลอีกทีหนึ่งเด้ บัดทีนี้เด้อ รอฟัง รอฟังว่า <laughs> ค่าปรับศาลจะเท่าไหร่ และโทษอาญาจะได้เงิน จะได้ทอนไปเท่าไหร่ มีอยู่แล้ว 5 ปีนะจ๊ะ ในโทษฐาน เขาเรียกว่าอะไร ในโทษฐานที่ตาม พรบที่ฟ้องไป เขามีตุนไว้แล้ว 5 ปีเนาะ รอดูว่าศาลจะมีดุลพินิจให้เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะ รอลุ้น <laughs> แต่มันต้องมีอยู่แล้วนะคะ มันสิบ่มี มันจะเป็นไปไม่ได้ที่บอกว่า รอคำสั่ง <laughs> เหมือนค่ะ เหมือนปากใครบางคนพูดนะ ที่บอกว่าโทษอาญารอคำสั่งนะ มันจะไม่มีค่ะ มันจะต้องมีโทษอยู่แล้ว แค่ 7-8 หมื่นมันสิต่อสู้เฮ็ดอีหยัง สู้ให้ว่าสู้นี่แล้ว เพราะอะไร เพราะมันเป็นรายได้ของทนวยนะ พี่นิดนอร์เวย์ คันบ่สู้บ่เฮ็ดหยังซะเลยให้รับสารภาพสุอย่าง แล้วมันแล้วอันอีอันนี่อีอันนี่ก็สิว่าให้กูจ้างเฮ็ดหยังวะน่ะนะความหมายน่ะ เข้าใจไหม ถ้าให้รับสารภาพทุกอย่างหรือว่าให้ไม่ให้ต่อสู้อะไรเลย หรือว่าไม่มีผลงานอะไรเลยแล้วกูจะจ้างมึงให้เสียเงินทำไม ใช่ไหมถ้าจะให้กูรับสารภาพอย่างนี้นะมันความหมายมันจะเป็นแบบนี้ มันเป็นเทคนิคมันเป็นเทคติก ของทนวย <laughs> แต่ผลร้ายมันจะไปตกอยู่ที่ใคร ผลร้ายมันจะไปตกอยู่ที่ ลูกความจ้ะ จากการที่กระทำการมาตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน มันไม่ได้เห็นผลอะไรเลยนะในการร้องขอความเป็นธรรมตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนมาชั้นอัยการเนาะ บ่มีอย่างเกิดขึ้นจ้ะ ตอนนี้เห็นไหมไม่พูดถึงเลยนะ ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยนะ หมายถึงทนวยนะ ถ้ามันมีไม้เด็ดหรือว่ามันมีอะไรที่ได้เปรียบมันออกมาพูดแล้วณตอนนี้อยากจะแทรกแผ่นดินหนีแล้วจ้ะ พอเริ่มมีคน หูตาสว่างแล้วในการทำงานของมัน เริ่มจะและอีหยวกก็ไม่ได้พอใจสักเท่าไหร่นะ หยวกไม่ได้พอใจสักเท่าไหร่ที่มีการให้ยอมรับสารภาพ ในเรื่องของความอาญาที่จริงมันอยากจะสู้นั่นน่ะ คนนี้มันคนตะแบง คนไม่ยอมรับผิดง่ายๆจ้ะ คนพี่ไทยแลนด์สวัสดีค่ะคนไม่ยอมรับผิดง่ายๆคนคนนี้น่ะ ที่จริงแล้วมันอยากจะให้สู้ด้วยซ้ำ แต่พอฟังคำอธิบายของหัวหน้าศาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือต้องจำนนนะไหมต้องจำนนด้วยหลักฐานนะไหม ค่ะ นะ <coughs> มันต้องจำนนด้วยหลักฐานอยู่แล้วมันสู้ไม่ได้ คนเก่ง คนตะแบง คนไม่ยอมรับความผิดเคยเห็นมันรับผิดเรื่องไหนไหม เคยเห็นมันยอมรับผิดเรื่องไหนบ้างไหมไม่มี <laughs> ที่ยอมรับเพราะจำนวนด้วยหลักฐานใช่ค่ะนะแล้วทีเนี้ยจะเป็นมีการต่อสู้ในเรื่องของแพ่ง สิสู้ในเรื่องของแพ่งเอารับผิดแล้ว สิบ่จ่ายเขาก็ได้เหรอ ให้มันสู้ไปเลยใช่ไหมคะคุณสุมนก็ปล่อยให้สู้ค่ะตอนนี้น่ะ อันที่จริงเราอยากได้ยินสู้อาญาด้วยซ้ำนะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่รับสารภาพ คือต่อสู้อ่ะ สิ่งที่สายน้ำกำลังจะทำ ก็จะไม่ได้ทำแต่สายน้ำ จะ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง และโทษมันก็จะเยอะขึ้นกว่านี้หมายถึงว่า จะเป็นการให้การเท็จ ให้การเท็จ7 ปี บาดที่นี่ ถ้าสมมติมันต่อสู้นะ เขาสิเล่นตัวนี้ บัดที่นี่มันไหวตัวทัน มันไปซิ่งรับสารภาพ เขาก็เลยเล่นได้แค่ 6 เดือน <laughs> เข้าใจบ่ เออ ตอนนี้นะ เขาเล่นได้แค่ให้การเท็จกับเจ้าพนักงาน ซึ่งโทษอ่ะ มันก็แค่ 6 เดือนใช่ไหม แต่ถ้าสมมติมันต่อสู้นะ มึงเจอให้การเท็จเลย บัดที่ 7 ปี มันถือว่ามันหัวหมอ มันรู้ทันไง รู้ทันนะ ถ้าสมมติว่าต่อสู้มีเฮแน่นอนค่ะ เออ มีเฮ มีเฮ อันนี้ก็เฮนิดๆ แต่ว่าอาญาติดตัวนะจ๊ะ เฮนิดๆ แต่อาญาติดตัว <laughs> นะ ก็เป็นกำลังใจให้สายน้ำแหละ เป็นกำลังใจให้พลเมืองดีเนาะ <laughs> เออ ข้อยก็อยากเห็นคือกันแหละ อยากเห็นว่าหยังล่ะ การที่ให้การต่อเจ้าพนักงานหรือให้การต่อเจ้าหน้าที่อะ จะให้แบบไหนก็ได้ แล้วแต่กู แล้วตามใจกูแบบเนี้ย แล้วอันใดเท็จอันใดจริงแบบเนี้ย มันจะมีบทลงโทษไหมในเรื่องของการให้ถ้อยคำ ให้ปากคำ ให้อะไรอย่างเงี้ย ข้อยก็ยังฮู้คือกันว่ามันมีความผิดอีหลีบ่นะ ทำให้เห็นหน่อยนะคะ พลเมืองดีนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ จู้จู้ <laughs> นะ ก็มีอะไรก็พูด ทำคอนเทนต์ให้มันรู้ ก็เลยรีบสารภาพก่อน ไม่ค่ะ คุณวิรวรรณ ในเรื่องของการรับสารภาพน่ะ ไอ้ทนวยมันรู้อยู่แล้วว่าต้องออกลายนี้ แต่เพียงแค่มันดึงขึ้นไปให้มันถึงชั้นศาลเฉยๆ ที่จริงแล้วอ่ะ มันไม่มีข้อต่อสู้ใดๆ แต่ว่ามันดื้อดัน เข้าใจบ่ มันดื้อดัน มันบ่มีหยังต่อสู้อยู่แล้วค่ะ เออ